สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นเชฟพลแล้วนะครับ วันนี้ เป็น ต้มยำปลาช่อนนะครับ วันนี้ต้มแบบบ้านๆนะครับ ใส่ ผักชีลาว นะฮะ ต้นหอมผักชีธรรมดาธรรมดานะครับ วันนี้ ทำเองกินเองนะฮะ ก็จะมีนี่นะครับ ข้าวหอมมะลิแม่ให้มาจากบ้านนอก
Okay.
ฮะ เชฟพลไม่คุยเยอะนะครับลุยเลย ก่อนอื่นเราก็ใส่มะนาวก่อนนะครับ โอ้โหมะนาวนี่ น้ำเยอะนะครับ เชฟพลเนี่ยชอบเปรี้ยวๆนะครับอ่า มา ปลาช่อนนี้โอ้โห ชิ้นโตๆนะครับ ปลาช่อนตัวนี้เป็นกิโลนะ อันนี้มี พุงปลาช่อนด้วย อ่ะ ลุยเลยหิว สดน้ำก่อนนะ อือหือ สดน้ำนี่โล่งคอมากนะครับ
Okay.
เนื้อเน้นๆเลย ใส่กับข้าวนะครับ อือหือ โอ้ อือหือ ต่อไปก็เล่นพุงเลยนะครับพุงปลาช่อน นี่เลย พุงนี่มีไข่ด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลย ซัดไข่เลย อือหือ อันนี้ ผักไล่ครึ่งนะครับ ลืมแนะนำไป กินซะเลย อือหือ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ